นี่แหละค่ะพี่น้อง ป่าข้างทางทางเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นติดตามซอยกันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดปลวกฟานค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ทางพุ้นอีกกระจุกหนึ่งค่ะพี่น้อง ว่าแต่สิเริ่มออกค่ะ มา มา มาจิ้มกันค่ะพี่น้อง นี่ดอกทวนไว้บ่ค่ะ ใหญ่กว่าหมู่ หมู เบิ่งครับ นี่ครับ งามเลยครับพี่น้อง โอ้ มันจะขึ้น นี่ดอกน้อยดอกหนึ่ง ลองครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ขี้เนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ทางนี้ สามดอก ปาด ดอกงามเลยครับ กำลังขึ้น นี่ครับพี่น้อง <coughs> หมู่เดียวเลย เห็ดปลวกฟานนะ โอ้ งามๆ เลยครับพี่น้อง หากันต่อครับพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งอันนี้ค่ะ จ๊ะเอ๋ ปาด เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ ค่ะ อยู่ใต้ดินเลยค่ะ มางามเอาจ้ะ สองจุ่มงามๆ เลยพี่น้อง นึกว่าทางนี้ก็แม่น แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ เด้ ป๊าด เรียงกันเลย ป๊าด มันงามแท้ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่นำกันเด่น สามดอก ป๊าด งามคัก งามคัก อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อึ๊บ อ๋อ งามเลยครับ จุ่มบักใหญ่เลย จุ่มว่าซั่นว่า บานแล้วค่ะ บานแล้วนะคะ นี่กีหนึ่งครับพี่น้อง กีน้อยๆ นี่ดอกเดียว ดอกทวนสะไดบุนี่ ใกล้แล้วเนาะพี่น้องบ่ งามอยู่เด้อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดปวก มีหม่องละดอก สองดอก โอ้ สวยมาก นี่ก็เป็นผลงานที่เราได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย เห็ดปลวกฟานค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะ แล้วก็เห็ดตะไคร้เบิ่งค่ะ มีจุ่มงามค่ะพี่น้อง โอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยจ้า ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า